แต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมคะในเมื่อพรุ่งนี้เนี่ยนะคะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีรวมถึงมีกระแสข่าวเรื่องของการกลับบ้านของนายทักษิณด้วยเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเรื่องของความปลอดภัยอันนี้เนี่ยต้องมาก่อนเลยทางด้านของตำรวจนครบาลเองก็มีการเตรียมแผนรับมือนะคุณผู้ชมนะในเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอันนี้เนี่ยออกประกาศและห้ามชุมนุมในรัศมีไม่เกิน
อ่า
ห้าสิบ เมตร รอบรัฐสภานะคะมีผลตั้งแต่เช้าวันนี้แล้วแล้วก็ยิงยาวไปจนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมเลยนะคะซึ่งทางด้านของพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงนามคำสั่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องประกาศห้ามชุมนุมสาธารณะในรัศมีไม่เกิน ห้าสิบ เมตร รอบรัฐสภาเนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้เนี่ยจะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีและอาจจะมีการชุมนุมเพื่อเรียกร้องทางการเมืองของกลุ่มต่างๆเป็นจำนวนมากมีผลตั้งแต่ แปดโมงเช้าของเมื่อเช้าที่ผ่านมาแล้วค่ะ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะซึ่งก็คือวันนี้ไปจนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมเวลาเที่ยงคืนพร้อมกับกำหนดให้ใช้ลานอเนกประสงค์ภายในศูนย์ราชการเกียรติกายและพื้นที่ถนนสองช่องจราจรทางเท้าเนี่ยเป็นสถานที่เพื่อใช้สำหรับการชุมนุมสาธารณะแทนนะคะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้นอกเหนือจากการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ไม่รู้ทำไมมาประจวบเหมาะวันเดียวกันเหมือนตั้งใจ การเดินทางกลับไทยของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีการแจ้งข่าวกันว่าว่าว่ามาแน่
ค่ะ
และเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะมาแน่เพราะอะไร เพราะดูมันมีการตอบรับจากหน่วยงานด้านความมั่นคงที่จะต้องดูแลความปลอดภัย
พันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังตำรวจไล่มาตั้งแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปจนถึงตามสถานีตำรวจต่างๆซึ่งคาดการณ์ว่าอยู่ในพื้นที่ที่จะเดินทางผ่านเนี่ย ไม่มีใครยอมพูดอะไรเลยนะครับแต่ แหล่งข่าววงใน ไม่แน่ใจในไหนเหมือนกัน ก็ในแหละในตำรวจนั่นแหละบอกเดี๋ยววันนี้จะมีการซ้อมแผนรับตัวเสมือนจริง
ก็คือไม่พูดดังๆแต่ว่ากระซิบเบาๆบอกให้รู้
อ่าแต่ยังพอฟังคำได้กระซิบเบามาก
ค่ะ
เขาจะมีแผนในการที่จะนำตัวตั้งแต่ลงเครื่องถูกไหมมาด้วย
ค่ะ
private jet เครื่องบินส่วนตัวมามาลงที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเสร็จแล้วก็จะมาในวันและเวลาราชการที่ปักกันเอาไว้คร่าวๆพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าถูกไหม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะคุมตัวไปที่ศาลฎีกาศาลฎีกาอยู่ไหนนู่นข้างสนามหลวงก็จะมีข้ามไปตั้งแต่พอไปศาลฎีกาเสร็จจะไปสถานควบคุมตัวพิเศษแล้วไปต่อที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เวลาที่จะซ้อมวันนี้ยังไม่ชัดเจนว่าซ้อมช่วงไหนแต่น่าจะใช้กำลังตำรวจอย่างน้อย ห้าสิบถึงหกสิบ นายแล้วคาดว่าจะใช้เวลาเรียกระดมพลไม่เกินครึ่งชั่วโมงจะมีหน่วยงานไหนบ้างตอนนี้ยังเป็นความลับอยู่ แล้วที่สำคัญประชาสัมพันธ์ให้ทราบเลยนะครับที่บอกว่ามันยิ่งจะดูเหมือนจริงว่าจะมาแน่ๆเพราะอะไร ล่าสุดเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครประกาศงดญาติเยี่ยมผู้ต้องขังวันพรุ่งนี้หนึ่งวัน เพื่อรักษาความปลอดภัยแล้วที่นั่นมันจะได้ไม่วุ่นวายนะครับ
เออจริงด้วยมีความชัดเหมือนอย่างที่คุณบอกจริงๆด้วยอืมนะอ่ะทีนี้คุณผู้ชมคะ
อืม
เราเองเนี่ยทดลองใช้แอป Google Map คุณผู้ชมลองค้นหาเส้นทางดูซิจากสนามบินดอนเมืองไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็จะเห็นได้ว่าเส้นทางที่สั้นที่สุดนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือออกจากสนามบินแล้วใช้ทางด่วนดอนเมืองโทเวเลยแล้วเปลี่ยนไปขึ้นทางพิเศษศรีรัตน์ลงด่านยมราชวิ่งไปตามถนนหลานหลวงค่ะเข้าสู่ถนนราชดำเนินกลางและราชดำเนินในรวมระยะทางทั้งหมดเนี่ยยี่สิบแปดกิโลเมตรถ้าหากว่าในวันจริงนะคะมีการเคลียร์เส้นทงเส้นทางการจราจรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานก็จะไปถึงศาลฎีกาได้นะคะ
อ่ะ